อันนี้มาพา พี่น้องมาชมสวนสวนยางที่ ไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับใช้แต่น้ำมักชีวภาพทำปุ๋ยใช้เองนะครับแล้วก็มีการปลูกพืชรวมยางนะครับผักผักเมี่ยงนะครับ ในสวนนี้ก็ ใช้ชีวภาพเพนนะครับไม่ไม่ได้ใช้เคมี มาประมาณ สิบห้าปีแล้วครับ ผมทำไอ้ น้ำมักชายเนี่ยทำเกี่ยวกับชีวภาพใจเนี่ย มันจะทำให้ดินหลวนชุ่ยทำให้ดินดีนะครับปรับปรุงดินนะครับมี ไส้เดือนในดินนะครับน้ำยางก็ออกดีครับน้ำยางออกดีเพราะว่าคนที่ตัดนี่มามาบอกเองว่าน้ำยางออกดีนะครับ แล้วก็เปลือกนิ่มยางเปลือกนิ่มด้วยครับ